สวัสดีครับ เสือใหญ่ MG Chaiyaphum นะฮะวันนี้เสือใหญ่มาพร้อมกับ MG ไฟว์ สีเหลืองคันนี้เลยนะครับ วันนี้เสือใหญ่อยู่ที่ ราชมหาวิทยาลัยราชภัฏ ชัยภูมินะครับทำไมเสือใหญ่ต้องมาที่นี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับ เป็นศูนย์รวมของราชภัฏทั้งหมด สิบสอง ราชภัฏทั่วภาคอีสานนะครับ วันนี้เสือใหญ่จะมาบอกอะไร จะมาบอกว่า MG ไฟว์ รุ่นนี้นะฮะ ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นรุ่นละ หนึ่งหมื่น บาท นะครับนะเริ่มต้นที่ รุ่น C ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เป็น ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น D ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็น หกแสนเก้าพัน บาท นะฮะรุ่น X หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วรู้อย่างนี้แล้วลูกค้าท่านใดที่สนใจ MG ไฟว์ นะฮะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะฮะรีบรีบเลย นะฮะรีบรีบมาเป็นเจ้าของมาจับจองกันได้ เพราะเรายังจะได้ราคาเดิมอยู่นะเพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าท่านใดที่สนใจ MG ไฟว์ อย่าลืมมาจับจองกันได้กับเสือใหญ่ MG Chaiyaphum นะฮะติดต่อได้ที่ ด้านล่างนี่เลยนะครับนะฮะสำหรับวันนี้เสือใหญ่ขอตัวแล้วก็สวัสดีครับ